สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่เขตธรรมสัตว์ป่าหนองเล็งทรายครับ ก็มาอัปเดต โครงการการขุดลอกหนองเล็งทรายกันต่อนะฮะ วันนี้มีกิจกรรมในเรื่องของการ ขนหน้าดินมาทิ้ง ถมไว้บริเวณลานด้านหน้าของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากกรมชลประทานนะฮะ ได้ คัดเอาหน้าดินจากในหนองนะฮะ เอามาถมบริเวณพื้นที่ที่หัวหน้าวาราธิชัยสารต้องการให้ ถมดินเพิ่มนะเพื่อยกระดับให้สูงขึ้นก็คือบริเวณนี้ครับ เดิมทีนะมันเป็น ดินที่แข็งแล้วก็บ่สามารถเพาะปลูกอย่างได้มันเป็น ดินหินกรวดครับ นี่ครับมันจะเป็น แข็งมากแล้วก็มี กรวดมีหินคลุกนะฮะ ปนอยู่นะฮะ บ่สามารถที่จะ ปลูกหญ้าอย่างขึ้นได้ อนาคตตรงนี้ อาจจะทำเป็นลานสนามหญ้าเป็นลานกิจกรรมนะฮะแล้วก็อาจจะมีการ ปลูกก้าไม้อย่างบริเวณนี้ตัวก็ เพราะฉะนั้น หน้าดินที่กำลังขุดกันณตอนนี้ครับ หัวหน้าวราทิตก็เลย ขอให้ทางกรมชลได้อนุเคราะห์ขนลงมา ถม พื้นที่บริเวณนี้ให้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณกรมชลประทาน กับ กลุ่มผู้รับเหมามาณที่นี้ด้วยนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศการขุดหน้าดินกันสักน้อยนะฮะว่าหน้าดินที่เอามานี่มันเป็นหน้าดินที่อยู่บริเวณไหนนะครับ ก็ทีมงานของ ผู้รับเหมาก็คุมโดยฝั่งนี้จะคุมโดยช่างวุฒิครับ แล้วก็ ในฝั่งแหมฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นคุมงานโดยช่างขาวครับก็คือช่างที่ หัวหน้าช่างที่อันดูแลในเรื่องการขนต้นไข่มาให้เขานะฮะตอนนี้เขาก็ได้รับความอนุเคราะห์ขนมาแล้วรอบหนึ่งละนะฮะตอนนี้เขากำลังจะได้รับความอนุเคราะห์ในเรื่องของหน้าดินตัวนะฮะก็ถือว่า ใจทรัพยากรที่ มีอยู่คือเป็นประโยชน์นะฮะ รถเป็นยังครับนี่ รถเป็นยังครับ
ติดหน่อย แล้วให้เขาขูดแล้ว
อ๋อมันติดนะฮะ <laughs> อ๋อ
แล้วเมื่อวานไปวิ่งดินดำมาไงดินขี้เลนอ่ะ
ครับ อ๋อมันเปียกติดใช่ไหม
เปียกติดนะให้เขาขูดใหม่
อ๋อครับผมโอเคยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผม
ครับผม
นี่ครับก็เป็นทีมงานที่มาช่วยในโครงการขุดลอกหนองเล็งทรายครั้งนี้นะฮะก็ ต้องขอขอบคุณครับกรมชลประทาน นี่ <laughs> นี่ครับเป็นหน้าดินที่ เราได้รับความอนุเคราะห์ให้ขนมานะฮะ สำหรับฝั่งนี้นะครับก็ เริ่มมีการปรับ หน้าดินออกนะฮะคัดหน้าดินแล้วก็เตรียมที่จะขุด พื้นที่ ฝั่งนี้น่าจะเป็นในระดับของ เขตน้ำตื้นครับแล้วก็จะเป็นแนวของถนนรอบเกาะ เนี่ย แล้วก็ถนนรอบเกาะนี่น่าจะเป็น นี่ฮะตั้งซื่อนี่ขึ้นไปนะฮะ ตั้งซื่อแนวนี้ขึ้นไปแล้วก็ตีโค้งเป็นลูกเกือกม้าเป็นตัวยูเกือกม้านะเอาไปจะรถแถมฟังหนึ่งนะฮะ สำหรับโครงการนี้ก็น่าจะเร่งให้เสร็จภายในเดือน เมษาพฤษภานี่ก่อนหน้าฝนครับ กรมชลประทานก็พยายามจะเร่งให้เสร็จก่อนฝนที่จะตกลงมานะฮะ เพราะว่าถ้าฝนตกลงมานี่เป็นอุปสรรคในการขุด ขนาดหนักเลยครับผม เพราะมันจะขุดยากทำยากหมดเลยครับ โอเคครับผม ก็ถือว่าเป็นแห่งหนึ่ง ขั้นตอนหนึ่งกิจกรรมนะครับก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตกันต่อไปว่า ต่อไปนะในการขุดลอกเฟสที่3ของหนองเล็งทรายของเขาจะมี การพัฒนาไปในทิศทางใดแหมแล้วก็มีอย่างเปลี่ยนแปลงแหมก็จะคอยติดตามมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นระยะระยะครับผม ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ